เพื่อนๆดูความซ่า เพื่อนๆดูความซ่าของเขานะ น่ากินไหมคะ ดูความซ่านะ สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะ ป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำเทปาเช่เบียร์อัญชันนะคะ เทปาเช่นี่คือเบียร์เม็กซิโกนะคะเพื่อนๆ ในประเทศเม็กซิโกนะคะเขานำเปลือกสับปะรดไปแปรรูปนะคะ เป็นเบียร์เม็กซิโกนะ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือเทปาเช่นะคะ แต่ว่าป้าหมูมาคิดค้นสูตรใหม่ขึ้นมานะคะ ให้เหมาะสำหรับประเทศไทยนะ เพราะว่าประเทศเรานะคะ เป็นประเทศที่มีผลไม้หลากหลายนะคะ แล้วก็มีสมุนไพรเยอะด้วยนะ วันนี้ป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำเทปาเช่เบียร์อัญชันนะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่นะคะ เปลือกสับปะรดเนี่ย เราเลือกที่แบบสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ จะเขียวหรือจะเหลืองก็ได้นะคะ ขอให้เลือกที่สมบูรณ์นะ จะเป็นพันตาใหญ่แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพันตาเล็กแบบนี้ก็ใช้ได้นะ เอามาผสมกันได้นะคะ ถ้าเป็นพันตาใหญ่แบบเนี้ย มันจะหวานฉ่ำนะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าเป็นพันตาเล็กแบบนี้ มันจะมีรสเปรี้ยวเพื่อนๆนะ พอเราเอามาผสมกันนะคะ มันจะได้รสชาติที่อร่อยเข้มข้นขึ้นด้วยนะคะ มันจะไม่หวานเลี่ยนจนเกินไปนะ ก่อนที่เพื่อนๆจะปอกนะคะ เพื่อนๆจะต้องล้างขัดขัดเปลือกนะคะ ให้สะอาดเลยนะ และตัวที่เป็นแบบเปลือกแห้งๆนะ เพื่อนๆตัดแต่งทิ้งไปได้เลย ไม่ต้องเสียดายนะคะ พอเราล้างทำความสะอาดเสร็จนะคะ เราก็จะเอามาหั่นนะ แบบนี้ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ใช้หนึ่งร้อยกรัมนะ ป้าหมูใช้อัญชันตากแห้งนะคะ ตัวนี้ป้าหมูตากเองนะ ใช้ห้ากรัมนะคะ ถ้าใครมีดอกสดนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะ หนึ่งกำมือนะคะ ป้าหมูใช้ดอกที่แห้งแล้วก็ห้ากรัมก็เยอะเลยนะคะ เราใช้น้ำตาลทรายสองร้อยกรัมนะ ใช้น้ำตาลทรายขาวนะเพื่อนๆนะ เราจะได้เทปาเช่สีสวยนะคะ เราจะแบ่งน้ำออกมาต้มน้ำตาลทรายนะคะ สองร้อยกรัมก่อนนะ นี่นะคะ เราจะเติมน้ำ สองร้อยมิลลิลิตร นะ ป้าหมูใช้เป็นน้ำดื่มนะคะ เทลงไปในหม้อเลย เปิดเตาค่ะ ป้าหมูใช้เตาไฟฟ้านะคะ น้ำจะร้อนเร็วมากเลยนะ นี่นะคะ เห็นไหมเนี่ยเริ่มร้อนละ ป้าหมูจะเติมดอกอัญชันแห้งนะคะ ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะต้องต้มดอกอัญชันให้เดือดก่อนนะคะ ตอนนี้ดอกอัญชันของเราก็เดือดพล่านแบบนี้เลยนะ พอเดือดพล่านแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเติมน้ำตาลทรายลงไปเลย เติมน้ำตาลทรายลงไปนะคะ คนเลยนะคะ คนให้เขาละลายก่อนนะ ตอนนี้น้ำตาลทรายของเราก็ละลายแล้ว ป้าหมูจะปิดเตาค่ะ หลังจากที่เราปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าหมูจะเติมน้ำส่วนที่เหลือนะ เราจะใช้วิธีการเติมน้ำเย็นจัดนะคะ นี่นะ คือน้ำที่แช่ในตู้เย็นเลยเพื่อนๆเห็นไหม เราเทน้ำที่เย็นจัดแบบนี้นะคะ เป็นการลดอุณหภูมิด้วยนะคะ ถ้าใครที่มีเวลามากพอก็ต้มแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้เย็นก่อนก็ได้นะ ในหนึ่งวันนะคะ ป้าหมูทำคลิปวิดีโอหลายคลิปมากเลยนะคะ เป็นการลัดขั้นตอนเราจะต้องใช้น้ำเย็นจัดนะ เราจะเติมเพิ่มไป แปดร้อยมิลลิลิตร นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราใช้ สองร้อยมิลลิลิตร ไปต้มน้ำตาลแล้วนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูที่ แปดร้อยมิลลิลิตร นะ นี่นะคะ เทน้ำเย็นลงไปเลย นี่นะคะ แปดร้อยมิลลิลิตร พอดีเป๊ะเลยนะ ป้าหมูใช้ถ้วยตวงนะคะ มันจะเป๊ะทุกรอบเลยนะ เราเติมลงไปในหม้อเลยค่ะ ป้าหมูใช้น้ำดื่มนะคะ ทั้งขั้นตอนที่เราต้มนะ แล้วก็ขั้นตอนที่ผสมป้าหมูก็ใช้น้ำดื่มทั้งหมดนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะ เราจะต้องใช้น้ำดื่มนะคะ น้ำดื่มเนี่ยเราจะใช้เป็นน้ำที่ต้มแล้วรอให้เย็นก็ได้หรือว่าเป็นน้ำกรองหรือว่าน้ำที่เราซื้อในห้างนะคะ น้ำบรรจุขวดพร้อมดื่มพวกนั้นก็ใช้ได้ทันทีเหมือนกันนะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็เป็นอุณหภูมิห้องเลย เห็นไหม ไม่ต้องรอให้เสียเวลาเลยนะ นี่คือโหลที่เราจะนำมาหมักนะคะ ป้าหมูล้างทำความสะอาด ลวกด้วยน้ำร้อนเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คว่ำให้แห้งแล้วนะ เดี๋ยวเราเทเปลือกสับปะรดลงไปได้เลยค่ะ ป้าหมูใช้หนึ่งร้อยกรัมนะเพื่อนๆนะ ทำตามสูตรนะคะ มันจะออกมาอร่อยทุกครั้งเลยนะ เรากรองใส่เหยือกก่อนนะคะ เพราะว่า กันมันหกนะเพื่อนๆนะ เห็นไหมคะเราก็ได้หนึ่งลิตรพอดีเป๊ะเลย พอเรากรองเสร็จเรียบร้อยนะคะก็นำน้ำที่เรากรองมาเทใส่โหลได้เลย หลังจากที่เราเทน้ำอัญชันเรียบร้อยนะคะป้าหมูก็จะปิดฝาไว้นะเราจะไม่ปิดสนิทนะเพื่อนๆนะเราจะให้เขาหลวมอยู่แบบนี้นะคะไม่ปิดสนิทนะเพราะว่ามันจะเกิดแก๊สนะคะในในโหลหมักมันจะเกิดแก๊สขึ้นนะถ้าเราปิดสนิทนะคะโหลอาจจะแตกได้นะ หลังจากปิดฝานะคะเพื่อนๆจะต้องเขียนสติกเกอร์มาติดไว้ด้วยนะ นี่นะคะ เทปาเช่อัญชันนะคะ ป้าหมูหมักวันที่สามเดือนเจ็ดนะ เดี๋ยวเรานับไปสามวันนะสาม สี่ ห้าวันที่ห้านะคะป้าหมูจะมาอัปเดตนะว่าเทปาเช่อัญชันของเราจะมีสีสวยน่ากินขนาดไหนเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตเทปาเช่เบียร์อัญชันนะคะ หลังจากที่เราหมักมาได้สามวันนะคะ ป้าหมูหมักตั้งแต่วันที่สามนะวันนี้วันที่ห้านะคะสาม สี่ ห้าก็คือสามวัน เราจะหมักในโหลแค่สามวันนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูในโหลนะ นี่เขาจะเป็นอันนี้เขาเรียกว่ายีสต์นะคะยีสต์จากธรรมชาตินะ ที่เป็นสีขาวๆนะคะเขาเรียกว่ายีสต์นะ มันเป็นยีสต์จากธรรมชาตินะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะต้องกรองกากนะแล้วก็บ่มในขวดต่ออีกสองวันนะคะ ป้าหมูแนะนำให้ใช้ขวดน้ำอัดลมนะคะเพื่อนๆนะเพราะว่ามันจะช่วยเก็บกักแก๊สได้ดีแล้วก็ป้องกันอันตรายนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ในขวดแก้วนะเราควบคุมแก๊สเขาไม่ได้นะคะมันอาจจะระเบิดได้นะ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคะพูดจริงๆนะ เรา ใช้ขวดน้ำอัดลมนะคะเขาถูกออกแบบมาเพื่อทนต่อกรดต่อแก๊สอยู่แล้วนะ เราก็จะได้หมดห่วงเรื่องแก๊สที่เขาจะผลิตออกมานะคะป้าหมูจะกรองกากก่อนเดี๋ยวจะให้ดูนะก็จะเทลงไปในขวดที่เราเตรียมไว้เลยนะ นี่นะคะป้าหมูก็กรองผ่านกระชอนปกติเลยนะ ใช้กลวยมาลองเทนะคะกลิ่นหอมมากเลยนะ อันนี้คือมันทำแบบธรรมชาติเลยนะเพื่อนๆนะ กากนี้เราไม่ใช้แล้วนะคะเราจะต้องทิ้งนะเราจะปิดฝาให้สนิทนะคะ ปิดให้แน่นมือเลย เราจะใส่ขวดแบบนี้บ่มในอุณหภูมิห้องสองคืนนะ เดี๋ยวสองคืนป้าหมูจะมาอัปเดตรสชาตินะคะ ตัวนี้คือเทปาเช่เบียร์องุ่นนะ ตัวนี้ป้าหมู on air ไปแล้วนะคะ แต่ว่าจะมาให้ดูว่า เราบ่มในอุณหภูมิห้องเนี่ยห้าคืน มันจะมีความซ่ามากขนาดไหน เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูนะ ตัวสายสีดำที่เพื่อนๆเห็นนะคะ มันคือสายไม้นะ ป้าหมูจะเอาไปจ่อที่ปากขวด ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ นี่นะ นี่คือสายไม้ค่ะ เห็นไหมคะ มีความซ่าแบบมากเลย อันนี้คือห้าวัน อันนี้คือห้าวันนะเพื่อนๆนะ เนี่ยดูความซ่าของเขา ถ้าใครอยากซ่ามากๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือความหวานไม่เหลือเลยนะ เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นความซ่าแล้วเป็นแอลกอฮอล์แบบนี้นะ เนี่ยเพื่อนๆดูน่ากินไหม ตัวนี้คือป้าหมูบ่มในอุณหภูมิห้องห้าคืนนะ จริงๆอ่ะ ให้บ่มสองคืนนะคะ ในสูตรป้าหมูให้บ่มสองคืน แต่ว่าก็มี เอฟ ซี ถามเข้ามาเยอะเลยนะว่าป้าหมูอยากจะให้ซ่ามากกว่านี้ อยากจะให้มีแอลกอฮอล์ที่สูงกว่านี้ ป้าหมูก็ลองบ่มในขวดนะคะห้าคืนนะ ก็โอเคใช้ได้เลยนะ ความซ่ามันเพิ่มมากขึ้นนะคะ แอลกอฮอล์ก็สูงขึ้นเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ามันคือเทปาเช่นะ มันก็มีข้อจำกัดนะคะ เพราะว่าเราใช้วัตถุดิบจากธรรมชาตินะ แล้วก็ใช้ในปริมาณที่น้อย สัดส่วนที่น้อยนะคะ การสร้างหรือการผลิตแอลกอฮอล์เขาก็จะได้ตามที่เราหมักนะคะ เราต้องการในปริมาณเท่านี้นะคะ เขาเรียกว่า เทปาเช่หรือว่าเบียร์เม็กซิโกนะ มันก็จะอยู่ในอารมณ์เท่านี้นะคะ ป้าหมูบ่มในขวดเนี่ยห้าคืนเนี่ยคือแบบ มันสุดยอดความซ่าเลยนะเพื่อนๆ เราบ่มในขวดห้าคืนนะคะ หลังจากนี้เพื่อนๆก็เอาไปแช่ตู้เย็นได้ยาวๆเลยนะ แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนนะคะ ความหวานมันแทบไม่เหลือนะ เพราะว่าป้าหมูใช้น้ำตาลน้อยมากเลยนะ เดี๋ยว เราจะบ่มตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวเทปาเช่อัญชันของเราเนี่ย ป้าหมูจะบ่มในอุณหภูมิห้องก่อนสองคืน เดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตนะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตเทปาเช่เบียร์อัญชันนะเพื่อนๆนะ ป้าหมูบ่มในขวดสี่คืนนะคะ คือตอนเนี้ย คือความสู้ซ่าเต็มที่เลยนะ เพื่อนๆทำตามสูตรนะคะป้าหมูหมักกากสามวัน นะ หมักกากสามวันแล้วก็เทกากออกกรองกาก บ่มในขวดสี่คืน คือ ใช้เวลาแค่นี้ค่ะ สัปดาห์เดียว เจ็ดวัน คือเจ็ดวันเพื่อนๆได้เครื่องดื่มที่อร่อย บอกเลยอร่อยชัวร์ทำตามสูตรเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตนะว่า รสชาติเทปาเช่เบียร์อัญชันของเราจะอร่อยขนาดไหน ตัวสายสีดำที่เพื่อนๆเห็นเวลาป้าหมูถ่ายทำวิดีโอนะคะ มันคือสายไมค์นะ ป้าหมูพูดผ่านไมค์นะคะ เวลาที่เปิดเครื่องดื่มนะคะ ป้าหมูก็จะเปิดผ่านไมโครโฟนนะ เพราะว่า ป้าหมูใช้สายเสียบกับโทรศัพท์นะคะ ถ้าไม่ต่อสายไมค์โทรศัพท์มันจะไม่ได้ยินเสียงนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะเปิดเทชิมนะคะ เทปาเช่เบียร์อัญชัน นี่นะคะ สายไมค์เป็นแบบนี้นะ เพื่อนๆดู ความซ่า เพื่อนๆดูความซ่าของเขานะ น่ากินไหมคะ ดูความซ่านะ ตัวนี้ป้าหมูไม่ใช้ยีสต์สังเคราะห์เลยนะคะ จากธรรมชาติล้วนๆเลย นะ เดี๋ยวเราจะชิมกันค่ะ อือหือ อร่อยมากเพื่อนๆ โอ้โห <coughs> อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยมากเลย ป้าหมูภูมิใจในตัวเองมากเลยค่ะ คือคิดค้นสูตรเครื่องดื่มที่แบบ อร่อยมีคุณภาพ บอกเลยนะคะ ไม่มีจำหน่าย ไม่มีวางขายนะเพื่อนๆนะ ใครอยากชิมทักหลังไมค์นะเพื่อนๆนะ อร่อยจริงค่ะ ป้าหมูบอกเลย เทปาเช่เบียร์อัญชัน เพื่อนๆอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนี้นะ เพราะว่าป้าหมูคิดค้นด้วยตัวเองนะ สูตรทุกสูตรในช่องป้าหมูพาทำนะ ป้าหมูคิดค้นสูตรด้วยตัวเองนะคะ ตั้งชื่อด้วยตัวเองนะ อร่อยจริงค่ะเพื่อนๆ ป้าหมูไม่หวงสูตรนะ เอามาเผยแพร่เนี่ย เพื่อที่จะให้เพื่อนๆสมาชิกได้ทำตาม จะได้มีเครื่องดื่มอร่อยๆนะ ทำกินเองในครัวเรือนนะคะ ตัวนี้แอลกอฮอล์ไม่สูงมากนะเพื่อนๆนะ กินแบบสดชื่นสบายๆนะ กินแบบไม่ได้มึนมากนะเพื่อนๆมันจะอ่อนกว่าสปายนะตัวนี้นะ อ่อนกว่าสปายแต่ดื่มแบบสบายนะ ดื่มพร้อมมื้ออาหารอย่างนี้นะคะ ดื่มพร้อมมื้ออาหารหรือดื่มก่อนนอนเนี่ยเพื่อนๆหลับสบายเลยนะ ตัวนี้ส่วนผสมธรรมชาติมาก ส่วนผสมของเรามีแค่สามอย่าง เปลือกสับปะรดดอกอัญชันน้ำตาลทรายขาวนะคะ น้ำเปล่าเนี่ยทุกบ้านมีอยู่แล้วนะไม่นับก็แล้วกันนะคะ ส่วนผสมหลักเนี่ย มีแค่สามอย่างเลยเพื่อนๆ เปลือกสับปะรดนะ ดอกอัญชันเนี่ยหาง่ายมาก ประเทศไทยมีทั้งดอกอัญชันแห้งมีทั้งดอกอัญชันสด บ้านไหนที่มีดอกอัญชันสดเนี่ยคือแบบ ได้เปรียบสุดๆนะเพื่อนๆจะได้เทปาเช่ดอกอัญชันที่สีสวย อันนี้ป้าหมูใช้ดอกแห้งนะสียังสวยขนาดนี้ ถ้าใครมีดอกสดเนี่ยโอ้โหสีจะเป็นแบบออกสีฟ้านะจะสวยกว่านี้เลย อัญชันมันออกสีม่วงเนี่ยป้าหมูไม่ได้ใช้กรดมะนาวเลยนะเพื่อนๆนะไม่ได้ใช้มะนาวสดด้วย แต่มันได้กรดสับปะรดนะคะมันได้กรดเปรี้ยวจากสับปะรด รสชาติเนี่ยคือแบบอร่อยกลมกล่อมป้าหมูบอกเลยว่าอร่อยจริง ป้าหมูจะรีบตัดต่อคลิปให้เสร็จเร็วๆนะคะเพื่อนๆสมาชิกจะได้รีบเอาไปทำตามนะ รับรองเลยนะคะเครื่องดื่มเนี่ยเพื่อนๆเอารับแขกเนี่ยประทับใจสุดๆดื่มพร้อมมื้ออาหารเย็นเนี่ยดีสุด ดื่มเครื่องดื่มแล้วเพื่อนๆอย่าไปขับรถนะ คือมันจะมีแอลกอฮอล์น้อยแต่มันก็มีนะคะ มันให้ความเพลิดเพลินนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆจะได้เครื่องดื่มที่ไม่ต้องเสียเงินแพงๆซื้อเลย นะตัวนี้คือบอกเลยคุณภาพคับแก้วจริงๆป้าหมูภูมิใจที่จะนำเสนอมากเลยนะคะเทปาเช่เบียร์อัญชันใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์ออกไปเยอะๆนะคะเพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้เห็นจะได้รู้ถึงวิธีการทำเครื่องดื่มแบบถูกต้อง ป้าหมูสอนฟรีนะคะ ป้าหมูสอนฟรีเพื่อนๆไม่ต้องเสียเงินเข้าห้องเรียนแพงๆเลย ป้าหมูมีห้องให้เข้าเรียนฟรีด้วย ห้องสอนทำคอมบูชา and ไวน์ by ป้าหมู ป้าหมูจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะถ้าใครสนใจกดเข้าห้องได้เลยค่ะไม่ต้องรออนุมัติป้าหมูเปิดสาธารณะเอาไว้นะเพื่อนๆเข้าห้องไปได้เลยนะสูตรที่ป้าหมูสอนในช่อง YouTube นะอยู่ในห้องนี้ทั้งหมดนะคะใครหาสูตรไหนไม่เจอนะทักหาป้าหมูส่วนตัวได้เลยป้าหมูจะส่งสูตรให้นะ บอกเลยค่ะใครที่เข้ามากดติดตามป้าหมูอ่ะไม่ผิดหวังแน่นอน ป้าหมูให้ความรู้แบบเต็มที่มาก ให้แบบไม่มีกั๊กด้วยนะคะ ไม่มีนอกรอบด้วยอันไหนอร่อยป้าหมูสอนในคลิปเลยว่าเออทำแบบนี้นะอันนี้อร่อยจริงเพื่อนๆอย่าลืมกดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะป้าหมูเป็นห่วงนะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ